สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูน้ำตาลนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ อ่ะ คุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมา เปิดไปที่บทที่สามค่ะ หน้าที่ หนึ่งร้อยห้านะคะ อ่า เมื่อเปิดมานักเรียนจะเจอกับหน้านี้นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนกันในหัวข้ออะไรเอ่ย นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าเราจะมาเรียนกันในหัวข้ออะไร อ่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในหัวข้อการเปรียบเทียบความยาวค่ะ โจทย์บอกว่าเติมคำตอบและ เติมคำว่าสูงกว่า เตี้ยกว่า หรือสูงเท่ากับ อ่า และโจทย์ก็จะมีรูปภาพมาให้ใช่ไหมคะ โจทย์มีรูปภาพมาให้ อ่า รูปภาพมีตัวละครกี่คน หนึ่ง ต้น สอง น้ำ สาม ขวัญ สี่ ตั้ม ห้า ตูน อ่ะ โจทย์มีตัวละครมาให้ทั้งหมด ห้า คนนะคะ มาดูที่โจทย์ข้อหนึ่งกันเลยค่ะเด็กๆ โจทย์ข้อที่หนึ่ง ตั้มสูงจุดจุดจุดเซนติเมตร อ่ะ มาหาตัวละครที่ชื่อตั้มค่ะ คนนี้ใช่ไหมคะ ชื่อตั้ม มาดูความสูงของตั้มค่ะ ตั้มสูง อ่า ดูเส้นนี้เลยนะคะ ตืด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  ใช่หนึ่งร้อยไหมคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่หนึ่งร้อย เส้นจำนวนให้ทีละสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย แต่ตั้มเลยหนึ่งร้อยขึ้นมาอีกครึ่งท่อน อีกครึ่งช่อง ก็แสดงว่าตั้มสูง หนึ่งร้อยห้า เซนติเมตร อ่า อ่ะ เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีให้นะคะ ตั้มสูง หนึ่งร้อยห้า เซนติเมตร ข้อสองค่ะ ข้อสอง ข้อสอง มีโจทย์ว่าอะไรเอ่ย ข้อสอง อ่ะ ข้อสอง อ่านโจทย์ให้ครูฟังหน่อยค่ะ มีต้น จุดจุดจุด ตั้ม อ่ะ แสดงว่าเราต้องเปรียบเทียบระหว่างต้นกับตั้มใช่ไหมคะ ต้นคือคนนี้ ตั้มคือคนนี้ อ่ะ แล้วเรามาดูความสูงระหว่างต้นกับตั้ม คนแรกต้น สูง หนึ่งร้อยห้า ตั้ม สูง ตั้มก็สูง หนึ่งร้อยห้า ดังนั้นเราควรจะเติมคำตอบว่าอะไรคะ สูงกว่า เตี้ยกว่า หรือสูงเท่ากับ อ่า เก่งมาก ต้องตอบว่า สูงเท่ากับ ใช่ไหมคะ สูง เท่ากับ อ่ะ ต้นสูงเท่ากับตั้ม จริงไหม อ่า จริงข้อนี้ ถูกต้อง ต่อมาค่ะ ข้อสาม ถ้าให้คนสูงที่สุดยืนท้ายแถว จะได้จุดๆๆยืนท้ายแถว โจทย์ข้อนี้ถามหาคนที่สูงที่สุดคือใคร อ่ะ ข้อนี้ง่ายมาก เรามาไล่ดูความสูงกันค่ะเด็กๆ คนที่สูงที่สุดน่าจะเป็นเส้นจำนวนที่อยู่ด้านบนสุด ตรงกับชื่อของขวัญใช่ไหมคะ อ่า จะได้ขวัญ อ่า เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีให้เป็นสีเดียวกัน ข้อสามตอบ ขวัญนะคะ คนที่สูงที่สุดจะได้ยืนท้ายแถวก็คือขวัญ จะต้องยืนท้ายแถวขวัญก็คือคนนี้ นะ คนนี้ สูงสุด จุดๆๆ เตี้ยที่สุด ดังนั้นให้หาคนที่เตี้ยที่สุดนะคะ ใครเอ่ย เตี้ยที่สุดดูเส้นจำนวนได้เลยค่ะ เส้นจำนวนคนที่เตี้ยที่สุด อ่ะ เมื่อขวัญสูงสุดแล้ว ไล่ลงมา ไล่ลงมา เส้นจำนวนตามนี้ คนที่เตี้ยที่สุดคืออยู่เส้นจำนวนนี้ตรงกับ ตรงกับคนนี้ คนนี้ชื่อ ตูน นักเรียนจะได้คำตอบว่า ว่า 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 ตูน เตี้ยที่สุด อ่ะ ข้อห้าค่ะ ข้อห้า ข้อห้า ข้อห้าให้โจทย์ว่าอะไรคะ ข้อห้า ข้อห้าให้โจทย์ต้น จุดจุดจุด ตูน นักเรียนก็มาดูต้น อ่ะ ต้นคือคนนี้ ตูนคือคนนี้ ต้น มาที่เส้นของตูน ต้นสูงกว่า สูงกว่าตูน อยู่กี่เซนติเมตร ต้นสูง หนึ่งร้อยห้าเซนติเมตร ใช่ไหมคะ หนึ่งร้อยห้า ตูนสูงเท่าไหร่ ตูนสูง เก้าสิบเซนติเมตร เก้าสิบ เอามาลบกันค่ะ เหลือเท่ากับ สิบห้าเซนติเมตร ดังนั้นข้อห้าตอบว่าต้นสูงกว่าตูนอยู่ สิบห้าเซนติเมตร โอเคไหมคะ มาดูข้อต่อไปค่ะ ข้อที่หก ข้อที่หก ข้อที่หกถามว่า ข้อที่หก น้ำ จุดจุดจุด ขวัญ น้ำ จุดจุดจุด ขวัญ น้ำ กับขวัญ น้ำ คือคนนี้ ขวัญ คือคนนี้ น้ำ สูงกว่า เตี้ยกว่า หรือสูงเท่ากับขวัญคะ น้ำ เตี้ยกว่า น้ำ เตี้ยกว่าขวัญ ถูกต้องไหมคะ น้ำสูง หนึ่งร้อยสามสิบ ขวัญสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ อยู่กี่เซนติเมตร น้ำ หนึ่งร้อยสามสิบ ขวัญ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกลบเลขแล้วได้ ยี่สิบ เซนติเมตร โอเคไหมคะ ส่วนโจทย์ข้อที่เจ็ดนะคะ จงเรียงลำดับ โจทย์ข้อที่เจ็ดบอกว่า เรียงลำดับคนตามความสูงจากน้อยไปมาก น้อยไปมาก น้อยไปมาก คนที่น้อยที่สุดจากรูปภาพควรจะเป็น ตูน ไล่ไปค่ะ ไล่ไป ใครบ้าง จนถึงคนสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คนสุดท้ายที่สูงที่สุดก็คือ ขวัญ อ่ะ จากช่องนี้ให้นักเรียนเติมเองนะคะ เติมคำตอบเอง